สวัสดีค่ะ ชั่วโมงนี้นะคะก็เป็นชั่วโมงของวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้นะคะเราจะขึ้นเรื่องการหาจำนวนนับที่นำมาเพิ่มโดยใช้การลบนะคะ เมื่อชั่วโมงที่แล้วนะคะ เราก็ได้เรียนเรื่องการเปรียบเทียบจำนวนที่มากกว่าน้อยกว่านะคะ โดยใช้วิธีการจับคู่แล้วก็ใช้วิธีการลบนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเรื่องการหาจำนวนที่มีการนำมาเพิ่มโดยใช้การลบนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ คุณครูก็ได้มีเกมมาให้นักเรียนได้ฝึกเล่นฝึกคิดกันเหมือนเดิมนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปเล่นเกมกันก่อนเลยค่ะ เกมของคุณครูนะคะ ก็มีหมีอยู่ด้วยกัน3ตัวนะคะหมีตัวแรกคือหมีสีน้ำตาลนะคะ คุณครูไม่รู้ว่าหมีตัวนี้มันชื่อว่าอะไรนะคะ ถ้านักเรียนคนไหนรู้นักเรียนช่วยบอกคุณครูหน่อยนะคะ อ่ะคุณครูเรียกมันว่าหมีสีน้ำตาลก็แล้วกันเนาะ อ่ะหมีสีน้ำตาลนะคะ จะมีค่าเท่ากับ6นะคะ ส่วนหมีสีขาวจะมีค่าเท่ากับ1คุณครูนำหมีสีขาวลบกับหมีแพนด้านะคะ ก็จะได้เท่ากับหมีสีน้ำตาล คุณครูอยากทราบว่าหมีสีน้ำตาลตัวนี้ โอ้ยไม่ใช่ค่ะหมีแพนด้าตัวนี้จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะอ่ะฟังคำถามอีกครั้งนะคะ หมีสีน้ำตาลมีค่าเท่ากับ6หมีสีขาวมีค่าเท่ากับ1คุณครูนำหมีสีขาวลบกับหมีแพนด้าจะได้เท่ากับหมีสีน้ำตาล คุณครูอยากทราบว่าหมีแพนด้ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เราจะทำยังไงคะ เราก็ตั้งโจทย์เลยค่ะ ก็คือนำ6ลบ1นะคะ มีอยู่6ทุกคนชูมา6นิ้ว ชูมา6นิ้ว6ยกยังไง ข้างมือของคนเรามี5นิ้วใช่ไหมคะ ก็ยกมา5นิ้วเลย อีกข้างหนึ่งก็ยกมาแค่1นิ้วนะคะ ก็เอา6ลบ1หักออกไป1นิ้วก็จะเหลืออยู่5นะคะ เพราะฉะนั้นหมีแพนด้าตัวนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ5นั่นเองค่ะ มีค่าเท่ากับ5นะคะ ได้คำตอบเหมือนของคุณครูไหมคะ ได้ใช่ไหมเก่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะคะ ไปดูนะคะตัวอย่างแรกที่คุณครูนำมาให้นักเรียนดูนะคะ คือการหาจำนวนที่นำมาเพิ่มโดยใช้การจับคู่นะคะ จับคู่ยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ มีคนแคระ5คนนะคะ คนแคระ5คนกับขวานอีก3ด้ามนะคะ จับคู่1ต่อ1ระหว่างคนแคระกับขวานนะคะ จับมาแล้วนะคะก็จะได้ทั้งหมด3คู่นะคะ เราจะเห็นว่าต้องหาขวานเพิ่มอีก2ด้าม ถึงจะเท่ากับจำนวนของคนแคระใช่ไหมคะ ก็มีอยู่5คนแคระมีอยู่5มีขวานอยู่3ด้าม เราก็เอา5หักออกไป3ก็จะเหลือ2นั่นเองค่ะ อันนี้ก็คือ การใช้โดยใช้การจับคู่ใช่ไหมคะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ ตัวอย่างต่อไปก็คือการหาจำนวนที่นำมาเพิ่มโดยใช้การลบนะคะ มีคนแคระ5คนเหมือนเดิม คนแคระ5คนเหมือนเดิมนะคะ กับขวานอีก3ด้ามนะคะ เราก็จะนำ คนแคระลบกับขวานนะคะ ฉะนั้นนะคะเราก็ต้องหาขวานเพิ่มอีก2ด้ามนะคะ จึงจะเท่ากับจำนวนของคนแคระนั่นเองค่ะก็อย่างเช่นข้อนี้นะคะ โดยใช้การลบเราก็นำอะไรคะ นำ5ลบออกไป3นะคะ มีอยู่5นิ้วเอาออกไป3นิ้วก็จะเหลืออยู่2นิ้วนะคะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ ตัวอย่างต่อไป หาจำนวนนับที่นำมาเพิ่มโดยใช้การจับคู่นะคะ ตัวอย่างที่2นะคะ ก็คือมีดอกทานตะวัน1ดอกนะคะ กับดอกกุหลาบ4ดอกนะคะ จับคู่1ต่อ1ระหว่างดอกทานตะวันกับดอกกุหลาบนะคะ เราจะเห็นได้ว่านะคะ เราต้องหาดอกทานตะวันเพิ่มอีก3ดอกนะคะ จึงจะเท่ากับจำนวนของดอกกุหลาบนะคะมีดอกทานตะวัน1ดอก กับกุหลาบอีก4ดอกนะคะ เราต้องหาดอกทานตะวันอีกเท่าไหร่ถึงจะได้เท่ากับดอกกุหลาบนะคะ ฉะนั้นเราต้องหาดอกทานตะวันเพิ่มอีก3ดอกใช่ไหมคะ ตัวอย่างต่อไป นะคะ ตัวอย่างต่อไปก็คือการหาจำนวนที่นำมาเพิ่มโดยใช้การลบนะคะ เมื่อสักครู่นี้เมื่อกี้เราก็ใช้การจับคู่ไปแล้วใช่ไหมคะ ต่อมานะคะเราก็จะมาใช้การ ลบนะคะเรามาดูกันค่ะว่ามีดอกทานตะวัน1ดอกเหมือนเดิม กับดอกกุหลาบอีก4ดอกนะคะ เราต้องหาดอกทานตะวันเพิ่มอีกเท่าไหร่ถึงจะได้เท่ากับดอกกุหลาบนะคะ เราก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็คือนำ4ลบ 1นะคะ เราจะเอาจำนวนที่มันมากกว่าเป็นตัวตั้งนะคะจำนวนที่น้อยกว่าเป็นตัวลบนะคะ เราจะเอา1ลบ4ไม่ได้นะคะ เพราะว่า1มันน้อยกว่า4นะคะ เราก็ต้องเอา4ไปลบออก1นะคะ เพราะว่า4มันมีค่ามากกว่า1นั่นเองค่ะ ก็มีอยู่4หักออกไป1นะคะ มีอยู่4หักออกไป1นะคะ ดังนั้นเราต้องหาดอกทานตะวันเพิ่มอีก3ดอกนะคะ จึงจะมีค่าเท่ากับดอกกุหลาบนั่นเองค่ะ ยากไหมคะ ไม่ ยากเลยใช่ไหมมาดูตัวอย่างข้อต่อไปนะคะ อันนี้ก็เป็นการใช้การลบนะคะ โดยใช้การลบมีโจทย์เขาบอกว่ามีนกแก้วอยู่7ตัวนะคะ กับนกเอี้ยงอยู่3ตัวนะคะ ต้องหานกเอี้ยงเพิ่มอีกกี่ตัวถึงจะมีค่าเท่ากับนกแก้ว เราต้องทำยังไงคะ เราต้องทำยังไงก่อน อย่างแรกเลยเราก็ต้องตั้งเป็นประโยคสัญลักษณ์ก่อนใช่ไหมคะ ก็คือนำ7 7ลบออก3มีอยู่7ทุกคนยกมา7นิ้วนะคะ7นิ้วยกยังไง7นิ้ว ข้างหนึ่ง5ข้างหนึ่ง2นะคะ รวมกันก็จะได้7นะคะ หักออกไป3หักออกไป3นะคะ หักออกไป3ก็จะเหลืออยู่4นิ้วนะคะ เหลืออยู่4นิ้ว ดังนั้นเราต้องหานกเอี้ยงเพิ่มอีกเท่าไหร่คะ เพิ่มอีก4ตัวถึงจะได้เท่ากับ นกแก้วนั่นเองนะคะ เราถึงจะได้เท่ากับนกแก้ว ตัวอย่างต่อไปนะ คะ ตัวอย่างต่อไป มีสมุด3เล่มกับดินสอ9แท่งนะคะ ต้องหาสมุดเพิ่มอีกกี่เล่มจึงจะ มีจำนวนเท่ากับดินสอ อีกครั้งนะคะ มีดินสออยู่ มีสมุดอยู่3เล่ม ดินสออยู่9แท่งนะคะ ต้องหาสมุดเพิ่มอีกกี่เล่มถึงจะมีค่าเท่ากับดินสอ จำได้ไหมคะ เมื่อข้างต้นที่คุณครูบอกว่า ให้นำตัวเลขที่มีค่ามากลบตัวเลขที่มีค่าน้อยนะคะ เรานำ3ลบ9ได้ไหมคะ3ลบ9ไม่ได้นะคะ เราก็ต้องนำ9ลบออก3นะคะ9ลบ3นะคะ9ลบ3จะนำ3ลบ9ไม่ได้นะคะ มีอยู่9เอาออกไป3ทุกคนยกนิ้วมา9นิ้วค่ะ ยกยังไงคะ9นิ้ว ข้างหนึ่ง5ข้างหนึ่ง5แล้วนะคะ ข้างหนึ่งก็อีก4นะคะ ข้างหนึ่งอีก4นะคะ เอาออกไป3เอาออกไป3ก็จะเหลืออยู่กี่นิ้วคะ เหลืออยู่กี่นิ้วเอ่ย ก็จะเหลืออยู่6นิ้วนะคะ ดังนั้นนะคะ9ลบ3ก็จะได้เท่ากับ6นั่นเองค่ะ ได้คำตอบเหมือนของคุณครูไหมคะ ได้ใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ ตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ มีเด็กผู้ชาย9คน มีรองเท้าอยู่2คู่ ต้องหารองเท้าเพิ่มอีกกี่คู่จึงจะมีจำนวนเท่ากับเด็กผู้ชายอีกครั้งนะคะ มีเด็กผู้ชาย9คน มีรองเท้า2คู่ ต้องหารองเท้าเพิ่มอีกกี่คู่ถึงจะมีเท่ากับ เด็กผู้ชายเหมือนเดิมนะคะ เราก็นำ9นะคะนำ9ลบออกไป2นำ9ลบ2ยกมา9นิ้วเหมือนเดิม9นิ้วเหมือนเดิมยกไงคะ ข้างหนึ่ง5ข้างหนึ่ง4ใช่ไหมคะ เพราะมือของคนเรามี2ข้างใช่ไหมคะ มีข้างละ5นิ้ว ก็คือข้างหนึ่ง5ข้างหนึ่ง4หักออกไป2นะคะ เอาออกไป2ก็จะเหลือเท่าไหร่คะ เหลือนิ้วอยู่เท่าไหร่ที่เรายกขึ้นมาเมื่อกี้ เหลือนิ้วอยู่7นิ้วนะคะ เพราะฉะนั้น9ลบ2ก็จะได้เท่ากับ7นั่นเองค่ะ ต้องหารองเท้าเพิ่มอีก7คู่นะคะ จึงจะเท่ากับจำนวนของเด็กผู้ชายนะคะ มาดูการบ้านของเราในวันนี้นะคะ การบ้านนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์หน้าที่46นะคะ หน้าที่46นะคะ ไปดูตัวอย่างกันก่อนค่ะว่าตัวอย่างทำยังไง ตัวอย่างนะคะเขาให้คำชี้แจงนะคะ นับจำนวนสิ่งต่างๆในภาพและเขียนคำตอบในช่องว่างนะคะดูตัวอย่าง ตัวอย่างเขาบอกว่ามีโต๊ะอยู่3ตัว มีเก้าอี้อยู่1ตัว ต้องหาเก้าอี้เพิ่มอีกกี่ตัว ถึงจะมีค่าเท่ากับจำนวนโต๊ะ อีกครั้งนะคะ มีโต๊ะอยู่3ตัว มีเก้าอี้อยู่1ตัว ต้องหาจำนวนเก้าอี้เพิ่มอีกกี่ตัว ถึงจะมีค่าเท่ากับจำนวนของโต๊ะนะคะ เราก็นำ3ลบ1มีอยู่3นะคะทุกคนชูนิ้วมา3นิ้ว ชูนิ้วมา3นิ้วนะคะ นิ้วนะคะ ชูแล้ว3ลบ1เอาลงไปอีก1ก็จะเหลืออยู่เท่าไหร่คะ เหลืออยู่2ใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะ ต้องหาเก้าอี้เพิ่มอีก2ตัว จึงจะมีค่าเท่ากับจำนวนของโต๊ะนะคะ หมด เวลาแล้วนะคะ พบกับคุณครูใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ อย่าลืมทำการบ้านนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ